สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Solo Hunter นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งแบบนี้นะผมก็ค่อนข้างที่จะติดเลยนะครับผมนะทุกคนก็เร็วดูดิเล่นมาเวล77แล้วแต่ผมเห็นคนอื่นเวล200-300แล้วมันโคตรไวนะครับผมเพราะว่าผมลงแต่ดันเดิมๆนะครับเพราะว่า ผมอยากได้ครบเซตนะครับนะผมได้มีดอันนี้มาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะเป็นมีดระดับ mythic เลยนะครับผมนะฮะมันอยู่ในระดับ1ใน100ป่ะนะครับผมนะทุกคนไอ้มีดนี้นะแต่ถ้าดันโหดๆมันก็จะลดเหลือประมาณ1ใน90นะประมาณนี้นะผมก็อัพไปเลเวล36แล้วนะก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับทุกคนดูดิไอ้พลังของมันนะอยู่ที่ 4,000 นะครับทุกคนแล้วก็ไอ้มีดซองจินอูนะครับนะคือผมก็ได้มาครบ3เล่มแล้วผมก็ทำการฟิวชั่นนะแล้วก็พลังของมันก็ขึ้นมาประมาณ 4,000 เหมือนกันนะผมไม่แน่ใจผมจะใช้อันไหนต่อดีนะทุกคนดูดิ <laughs> แต่ว่า damage อันนี้มันแรงกว่านะเพราะว่าผมใส่ enchant ไปนะทุกคนบวก2เห็นปะ ผมว่าไอเนี้ยอันนี้แรงกว่านะเพราะว่าผมไปฟิวชั่นมานะวิธีการฟิวชั่นนะฮะฟิวชั่นยังไงพี่นะผมจะมา ทำให้ดูกันละกันนะทุกคนเห็นไอ้ดาบนี้ไหมนะพลังมันอยู่แค่ 1,300 ไหมไอ้ดาบดำนะฮะเราสามารถจะกดฟิวชั่นไอ้ตัวม่วงๆตรงนี้ได้นะกดปุ๊บนะมันจะใช้3อันนะครับผมนะฮะในการฟิวชั่นนะครับรวมดาบที่เรามีแล้ว1อันนะทุกคนก็ทำการกดฟิวชั่นนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ จาก 1,300 เนี่ยเดี๋ยวมาดู damage ของมันนะมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคน ขึ้นมาเป็น 2,000 นะทุกคนคือแบบ damage แบบ ไม่ใช่ damage นะคือค่าพลังนะขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยฮะมันจะมีแบบวิ่งวิ่งวิ่งด้วยนะเป็นระดับ shiny นั่นเองนะครับทุกคนปกติแล้ว damage เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูดิ damage ของมันอยู่ที่7นะครับทุกคนอยู่ที่7แล้วถ้า shiny ปุ๊บขึ้นมาเป็น10เลยนะก็คือขึ้นมา3นะครับผมนะทุกคน 30% ประมาณนั้นก็อย่างที่เห็นนะคือ ไอเนี้ยโหดกว่าดาบ mythic แล้วนะฮะถ้าเราได้ครบ3อันนะครับผมนะทุกคนแต่ว่าผมอยากจะใช้มีดดำนี้มากกว่านะแต่มีดดำนะมันถือข้างเดียวอ่ะน้องดูดิมันไม่เท่เลยนะครับทุกคน มี skill นะครับทุกคนผมอัพ skill ได้แค่ skill เดียวนั่นคือ skill R ฮะเป็นการปั่นแบบนี้นะผมบอกเลยมีดนี้โคตรโหดนะฮะคือเราสามารถจะ one hit ได้นะครับทุกคนคือแบบโหดจัดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวให้ดู คือถ้าไม่นับไอ้นี่นะ อันนี้ก็ one hit เหมือนกันไอ้มีดซองจิดูนะแต่ว่า มันต้องครบ3อันไงมันถึงจะโหดนะทุกคนแบบเอามาฟิวชั่นกันนะอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะแต่อันนี้คือแบบ pure ๆเดียวไม่ได้ฟิวชั่นนะทุกคนคือแรงแล้วทุกคนถ้าใครแบบได้ครบ3อันนะผมบอกเลยว่าโหดจัดนะครับทุกคนเดี๋ยว sell ไอ้เอา quest แม่ง quest ให้ขายเหรอแป๊บนึงนะขาย item ก่อน โอเคลองลง dungeon ดูนะด้วยมีดนี้นะทุกคนคือผมบอกเลยว่า damage แรงมากนะคือไอ้พวกดันกระจอกกระจอกพวกนี้คือ one hit เลยนะถ้าได้มาทุกคนดูนะ ดูดิ damage 1,000อ่ะน้อง ดูดิ <laughs> ตีทีเดียวทีเดียวตายนะครับทุกคนไอ้พวกนี้ one hit เลยนะคือแบบ ง่ายไปเลยอ่ะเกมนี้นะครับทุกคน ไอ้นี่ขนาดแบบไม่ต้องใช้ skill ก็ได้นะผมว่าเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ skill ดูผม skill ก็ประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยแต่ก็ตีปกติดีกว่า ตีปกติแรงกว่าครับทุกคน วิธีการอัพ skill นะครับนะทุกคนเห็นไอ้ตรงนี้ไหมทุกคนเราต้องทำการอัพ skill tree ให้ไปสุดสายใดสายหนึ่งนะทุกคนเห็นปะ เนี่ยเราก็อัพไปเรื่อยๆนะทุกคนอัพ เดี๋ยวผมอยากจะอัพ skill นี้ใช่ไหมผมก็ต้องปลดไปเรื่อยๆเอ้ยผมปลด skill นี้มาแล้วนี่หว่าผมก็เอา skill นี้ดีกว่าเห็นไหมมันก็จะปลดไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเราต้องฟาร์ม skill tree นะหรือฟาร์ม point ให้มัน mastery ให้แบบมีเลเวลให้ถึงนั่นเองนะครับทุกคนก็ง่ายๆเนาะแต่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันแต่ผมแนะนำนะถ้าอยากให้ฟาร์ม skill ไอ้พวกนี้นะไปดันอื่นนะไอ้ดันรถไฟมันแบบ มันได้น้อยนะครับทุกคนมันได้น้อยไปฟาร์มแบบดันอื่นนะ jungle อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันได้เยอะมากเลยนะทุกคน โอเค เห็นไหม แป๊บเดียวฮะตายครับผมคือแบบฟาร์ม chill มากนะครับผมนะคือเอาง่ายคือตอนแรกผมกะจะฟาร์มจนแบบผมได้ ชุดเกราะครบเซตนะทุกคนดูดิอุ้ยได้มาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห <coughs> ผมแบบ ฟาร์มมาแบบ ฟาร์มจนเบื่อเอาง่ายๆนะครับทุกคนดูดิเห็นไหมไม่ได้หมวกสักทีเนี่ยเอ้ยผมมี3อันแล้วปะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามี2อันนะถ้าผมมีอีกอันกางเกงอีก1อันผมจะอัพเป็น shiny ได้นะผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะฮะมันจะแบบอัพสเกลพลังโคตรเยอะเลย เรียบร้อย ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะทุกคน chill ฮะคือมันฟาร์ม chill แล้วอ่ะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยคือแบบวิ่งวิ่งผ่านมอนก็ตายนะครับทุกคนคือแบบวิ่ง chill จัดนะครับ ตอนนี้ จริงๆผมควรที่จะเปลี่ยนดันไปตั้งนานแล้วนะแต่ผมพยายามจะฟาร์มเพื่อที่อยากจะได้ <coughs> อะไรวะเฮ้ยทำไมผมได้กล่องคูณ2อ่ะ ไม่กล่องคูณ2นี่คือเปิดกล่องอันนึงได้ของ2 item เลยเหรอ แปลกนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะได้ไหม มีด โอ้ยรอบนี้แม่งเลือดมันเยอะจังวะ โอ้ เป็นแบบ B นะ rank B อะ dungeon rank B อู้กล่องฮะ ทำไมผมมีแค่2กล่องเองอะ โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยผมมีแค่2กล่องเองทุกคน อะไรวะ อันนี้นะครับผมนะเลดเกตนะครับถ้าเจอผมแนะนำให้ลงเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าหาของนะเพราะว่ามันจะได้เอ้าไอ้เหี้ยผมกำลังจะลงเลยโอ้โหคือเอาง่ายนะถ้าเลดเกตถ้าเจอก็ถ้าเราลงไหวนะผมแนะนำให้ลงเลยเพราะว่ามันจะได้โอกาสได้ของดีนะฮะค่อนข้างที่จะหาง่ายเลยนะ ทุกคนเห็นดาบที่ผมถือไหมมันปกติจะ1 ใน 100ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเลดเกตจะ1 ใน 50นะทุกคนคือแบบหาง่ายมากนะครับ อันนี้ โอเคนะครับผมนะผมทำ quest มาสักพักแล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม อันนี้ต่อนะทุกคนดูด้วยผมจะได้ skill อะไรปะผมไม่รู้เหมือนกันนะไอ้พวก skill นี่มันจะดีหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้มีดดีกว่า เอาจริงๆเพราะว่ามันตีปกติไม่ได้หรือว่าผมทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าต้องเป็นอันที่ดีๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันถึงมันจะตีปกติได้ ไม่คิดเห็นมีดลอยมาใช่ป่าวะ โอ้ยเกลือหมดเลย <coughs> สายฟ้าเถาวัลย์ โอ้เกลือหมดเลยฮะทุกคน โอ้ยจริงๆมันก็เกลือหมดเลยนี่หว่าใช่ไหมโอ้มันมีไฟอยู่ฮะทุกคนมีระดับ mythic อยู่ เดี๋ยวดูสิ เราสามารถรวมกันได้เหมือนกันนะครับผมนะไอ้พวกนี้นะ เนี่ยเราสามารถแบบ เอามารวมกันได้ มันจะเป็นระดับชายนี่ฮะสุดโหด ประมาณนี้ อุ้ยขึ้นมา1,000เลยวะ แต่ผมรู้สึกว่า ก็ไม่เห็นจะน่าใช้สักเท่าไหร่เลยนะเอาจริงนะ เดี๋ยวผมลองใช้ดิเนี่ยมันตีปกติไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะใครรู้คอมเมนต์ทีนะทุกคนไอ้พวก skill แล้วพวกนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปลง dungeon อื่นดีกว่านะทุกคนนี่ฮะเนี่ย track quest เป็น dungeon ที่จริงมันจะมีถ้ำตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวผมจะไป ลง dungeon jungle ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่ามันฟาร์ม mastery ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนคือมันได้แบบแต้มเยอะมากนะครับสำหรับ mastery ไอ้ตรงนี้นะเอามาฟาร์ม skill ได้เลยนะทุกคน แล้วก็หาของมันมีอาวุธใหม่ด้วยนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าอาวุธไหนมันโหดกว่ากันนะสำหรับเกมนี้นะก็ต้องรอหาข้อมูลนิดนึงนะแต่ก็ ผมว่ามันแล้วแต่คนอยากเล่นว่ะใครอยากเล่นอาวุธไหนก็เล่นอาวุธนั้นนะแล้วก็แบบลงดันซ้ำๆไปแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมาอัพ มาฟิวชั่นกันนะนี่ฮะเป็น rank ระดับ F บวกนะทุกคน ก็ ค่าพลังขั้นต่ำแล้วต้องการ 14,000 ฮะทุกคนผมชิวๆอยู่ละไป let's go โอเคฮะ โอ้ยเลสเกตเหรอ 70,000 ขั้นต่ำผมไม่ไหวฮะ เห็นไหมแล้วก็ เดี๋ยวทุกคนให้ดูว่าเห็นปะตัวหนึ่งนะมันได้ EXP 500 เลยนะทุกคนคือแบบได้เยอะมากนะครับผมนะผมแนะนำนะให้มาฟาร์ม ไอ้ jungle ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมตัวละ500 XP นะทุกคนโอ้โห ดูดิ500 XP ครับ โคตรชิวอ่ะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ ได้เยอะจัดอะทุกคนตัวละ500 XP แล้วก็จะเป็นบอสใหม่ฮะ เห็นไหมของ drop อะไรก็จะไปใหม่หมดเลยนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีแบบขวานนะครับเข้ามาแล้วก็เป็นชุดเกราะสีแดงนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชุดไหนมันจะโหดกว่ากันนะแต่ว่ามันก็เท่ากันหมดเลยนะเท่าที่เห็นนะ หมายถึงโอกาสได้เท่ากันหมดเลย นี่เห็นไหม <laughs> เราได้ดาบอันนี้มาคือมันฟาร์มง่ายไปหมดเลยทุกคน <laughs> ตีไม่กี่ทีก็ตายนะครับโคตรชิวอ่ะหรือว่าผมต้องไปลงดันที่มันโหดกว่านี้วะ ได้อาวุธเลยไหมโอ้ตกใจ เฮ้ยทำไมผมได้ของคูณ2เลยวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอเคแล้วมันก็จะมี dungeon นะครับผมนะเป็นอันนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็น cave นะทุกคนเป็นถ้ำนะฮะผมรับ quest ดิ ผมรับ quest เลยไม่รู้ไต่ไปหมดเลยทุกคนอะ อะไรอะ ant swarm อะไรไม่รู้อะกดมั่วเลยแล้วกันนะทุกคน ให้ไปไหนอะ โอ้ไม่เอาอยากจะลงดันตรงนี้ เดี๋ยวผมหาดันที่มันแบบค่าพลังพอๆกับผมแล้วกันนะทุกคน 6,000 5,000 กระจอกไปน้องชายเอ้ย เอาเลยเปล่า 25,000 นะพลังผม 23,000 อ่ะผมมั่นใจว่ะผมว่าผมไหวโอ้มันต้องปลดล็อกนี่ว่ะ เฮ้ยผมอัพ stat น่าจะได้แล้วปะ ลองดิ อ้าวแล้วพอแล้วไงไปเดี๋ยวลองลุยกันดีกว่าทุกคน มันได้โอกาสได้อะไรฮะ มีดอะไรไม่รู้ว่าคาตานะเหรอโคตรยาวนะทุกคนเดี๋ยวต้องลองเล่นดู ว่าผมไหวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะชิวๆแล้วนะถ้าเราได้ไอ้มีด mythic ไอ้ตัวนี้มานะทุกคนผมคิดว่ามันเกมมันเล่นง่ายมากๆเลยนะจริงๆ หรือว่าแบบ จริงๆโอกาสมันก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนดูไอ้เห็นไหม one hit อยู่เลย <laughs> ตี one hit อยู่เลยทุกคนดูดิ <laughs> คือได้อันนี้มาแม่งโคตรโหดอ่ะผมแนะนำเลยนะไปลงแบบ dungeon แบบกากๆอ่ะเพื่อที่จะได้ไอ้มีดนี้มานะทุกคนแล้วนอกนั้นทุกคนก็เอามาอัปเกรดนะทุกคนแล้วก็ลงดันไหว ชิลเลยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมดเนาะ นี่ ดูดิไอ้ดันนี้คือได้ XP แค่100เดียวเองอะ XP ของ mastery นะทุกคนผมแนะนำนะถ้าอยากจะฟาร์ม mastery นะฟาร์มแบบ skill นะ jungle นะตัวละ500โคตรดี เห็นไหมโอ้ย one hit one hit กระจอกจัดเลย ดูบอสนะบอสเลือด 5,000 ว่ะเนี่ยมีโอกาสได้คาตานะฮะทุกคนไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าแล้วก็ชุดเกราะหมาป่าฮะ โอ้ยค้าง ไหน บอสที่เขาว่าโหดอะลองดูดิ3 ที <laughs> ไอ้ อะไรวะเนี่ยเกม แม่งได้มีดมาแม่งมันง่ายจัดเลยอะน้องโอ้โห คือเข้ามันเข้าขั้นสู่แบบ การฟาร์มหาของแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะอุ้ยกล่อง3กล่องวะ ลองดูดิ ได้อะไร มีดมาหน่อยนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าฮะผมไปฟาร์มหาอาวุธอื่นดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวฮะ โอ้ยได้ของเยอะมากอะ เดี๋ยว อาวุธชิ้นนี้นี่มันโหดเกินอะผมว่าอาวุธชิ้นอื่นก็จะโหดเหมือนกันแหละทรงนี้นะ แต่ผมอยากได้ชุดให้มันครบเซตก่อนหน่อยดิแม่งไอชุดนี้มันเท่นะทุกคนแม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเราใส่ชุดครบเซตมันจะโหดมากเลยนะทุกคน โอ้ยเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับทุกคนนะผมขอทำ quest ตรงนี้ไปเสร็จเดี๋ยวละกันมาเผื่อได้ชุด จริงๆมันน่าจะมีโหมด AFK นะมันมีปะผมไม่รู้เลยมันมี AFK ไหม โอเคฮะตอนนี้ก็ผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับผมนะทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยนะเกมมันก็ประมาณนี้นะครับทุกคนมันอาจจะเพิ่งเปิดด้วยนะคอนเทนต์มันค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคนก็นอกจากที่จะฟาร์มหาของมาเรื่อยๆนะถ้าน้องๆแบบได้ไอ้มีดนี้คือจบเลยนะทุกคนได้แบบทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วฮะลงดันได้ทุกอย่างนอกนั้นก็เหลือที่น้องๆจะฟาร์มเลเวลเพื่อปลด dungeon ไปเรื่อยๆนะครับผมนะทุกคนก็โอเคเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันผมว่าผมจะลงอีกสักพักแหละจนกว่าผมจะได้ครบเซตนะไอชุดเกราะนะทุกคนแล้วก็ไปค่อยลงดันอื่นแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะบายครับผม